ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันพระที่ทันยุคหลวงพ่อกวยปลุกเสกเหมือนเดิมนะครับ ครับเริ่มจากองค์แรกนะครับ องค์นี้นะครับนี่พระศิวลีพิมพ์จัมโบ้นะครับ เนื้อทูโทนนะครับเนื้อดินหม้อนะครับนี่ฮะ นี่ถือไม้เท้าอย่างนี้นะครับ นี่สะพายย่าม สะพายบาทนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นกานะครับนี่แบกกรดถือไม้เท้านะครับ นี่มีสร้อยประคำนะครับนี่ฮะมองเห็นเม็ดตาสองข้างนะครับ องค์นี้ใบหูติดชัดนะครับสวยงามนะครับ น่องเป็นปรีนะครับนี่ฮะท่าย่างๆนะครับ พระศิวลีของหลวงพ่อกวยนะครับนี่ฮะ ถือว่าเป็นยุคแรกๆของหลวงพ่อกวยนะครับนี่ฮะองค์นี้เก็บในสภาพดีนะครับ องค์นี้สมบูรณ์นะครับเป็น ทูโทนนะครับดินหม้อใหม่นะครับ นี่พระศิวลีหลวงพ่อกวยนะครับ นี่เรื่องเสน่ห์เมตตาโชคลาภต่างๆนะครับเนี่ยดีมากนะครับ เนี่ยองค์นี้สวยงามนะครับ ครับแล้วองค์ต่อมานะครับ องค์นี้เป็นพระสันนะครับลีลาสันพระสันยืนนะครับนี่ฮะ พระสันยืนหลวงพ่อกวยนะครับ ซึ่งหลวงพ่อกวยได้ผสมมวลสารนะครับพระสันเก่า กุเก่าที่แตกชำรุดลงไปด้วยนะครับ แล้วท่านก็จะปลุกเสก อย่างดีนะครับเนี่ยพระสันของท่านถึงมีพุทธคุณ ดีมากนะครับ พระสันของหลวงพ่อกวยนะครับพุทธคุณทางด้านคงกระพันชาตรี เมตตาแคล้วคลาดต่างๆนะครับเนี่ยพระสันของท่านนะครับ พิมพ์นี้จะเป็นพระสันยืนนะครับนี่ฮะ นี่ลีลาสันนะครับนี่ฮะ สวยงามนะครับองค์นี้ยังสมบูรณ์นะครับ ครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับองค์นี้สมเด็จฐานสามชั้นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับ สร้างเมื่อปีประมาณ สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับนี่ฮะ ด้านหลังนะครับจะเป็นหลังยันนะครับ ยันครูหรือยันนโมพุทธายะนะครับหรือยันตุ๊กตานะครับนี่ฮะ นี่เป็นหมึกแดงๆนะครับปั๊มลงไปนะครับนี่ฮะ นี่หายากนะครับเนี่ย พระสมเด็จนะครับ เนื้อว่านสบู่เลือดนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามานะครับ แล้วก็องค์ต่อมานะครับองค์นี้จะเป็นสมเด็จงิ้วดำนะครับ องค์นี้จะเป็นไม้งิ้วดำนะครับนี่ ฐานเก้าชั้นนะครับนี่ ซุ้มนะครับแกะด้วยมีดนะครับนี่ไม่ใช่เครื่องนะครับแกะด้วยมีดนะครับ นี่เก่านะครับองค์นี้เก่า นี่ด้านหลังนะครับจะมองเห็นรอยธรรมชาตินะครับการเลื่อยการตะไบแต่งนะครับ นี่สวยงามนะครับ เฉพาะไม้งิ้วดำก็เป็นถือว่าไม้ทนสิทธิ์นะครับมีพุทธคุณอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ นี่ท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามานะครับ ต่อมาเป็นรูปถ่ายนะครับ รูปถ่าย ตรงนี้เป็นรูปถ่ายหลังตะกรุดสามดอกหรือสามกษัตริย์นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ฮะ ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ นี่ฮะ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับ หลังตะกรุดสามดอกนะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับ มีพุทธคุณดีมากนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อกวยก่อน ก่อนจะถ่ายรูปท่านได้เสกตัวเองนะครับ เนี่ยปลุกเสกตัวเองนะครับ ฟิล์มที่เอามาล้างอีกก็จะมีพุทธคุณ ต่อๆกันไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นย้อนยุคหรือทันยุคนะครับ จะมีพุทธคุณดีเหมือนกันนะครับ เนี่ย รูปถ่ายหลวงพ่อกวยนี่นี่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ นี่สวยงามอยู่นะครับเนี่ย แล้วก็ชิ้นต่อมานะครับ องค์นี้จะนี่จะเป็นแหวนนะครับ นี่เป็นแหวนนะครับ เขาเรียกว่าแหวนแหวนพิรอดนะครับ ของหลวงพ่อกวยนะครับ สร้างน้อยนะครับ และจะมีทั้งแหวนนิ้วและแหวนแขนนะครับ หายากมากนะครับ พอเกิดภัยนะครับ เราจะมีเตือนภัย เพราะเราสวมนิ้วไปนะครับ ถ้ามีนิ้วก็จะรัดเข้าไปนะครับ มีการเตือนภัยนะครับ เนี่ยเป็นแหวนเชื่อกันว่านะครับ ถ้าเกิดมีจะมีเหตุนะครับ กับเราจะมีเหตุร้ายนะครับ ก็จะรัดเข้ามาที่นิ้วเรานะครับทำให้เราได้ระวังตัวนะครับ เนี่ยแหวนพิรอดหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นหนังนะครับ นี่เป็นหนัง เนี่ยสวยงามอยู่นะครับวงนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่เบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ นี่ท่านสามารถเอาโทรศัพท์ยิงมาที่นี่ได้เลยนะครับ หรือกดเบอร์เบอร์ ไอ ดี ไลน์ ก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า หก หก เจ็ด สาม หนึ่ง หก สอง สี่ นะครับ ไลน์ก็จะเด้งขึ้นมานะครับ พรชัยไทรงามนะครับ นี่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ